คู่สมรสถึงแก่ความตายทะเบียนสมรสจะมีผลทางกฎหมายอย่างไร อันนี้ก็มีผู้ติดตามนะครับสอบถามเข้ามาหลังจากที่ผมลงในส่วนของคลิปวิดีโอนะเรื่องของการฟ้องหย่านะครับว่าสมัครใจแยกกันอยู่เกิน3ปีด้วยกันนะครับอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะครับสามารถฟ้องศาลเพื่อขอให้ศาลเนี่ยมีคำสั่งให้หย่ากันนะครับเพราะว่าไปติดต่อทางอีกฝ่ายหนึ่งมาหย่าแล้วเขาไม่ยอมไปจดทะเบียนหย่ามิหนำซ้ำนะครับบางคนเนี่ยยังเรียกตังค่าไปเซ็นเอกสารอีกนะอันนี้เขาก็ตัดสินใจดำเนินการฟ้องหย่านะครับแต่ในกรณีที่ไม่ได้ฟ้องหย่าทะเบียนสมรสยังคากันอยู่และแยกกันอยู่ต่างคนต่างมีใหม่แล้วอีกคนนึงเสียชีวิตเนี่ยนะครับ นอกจากเรื่องมรดกที่จะได้รับนะฮะเพราะว่าถือว่าเป็นสามีภรรยาถูกต้องกันตามกฎหมายนะครับผลของทะเบียนสมรสเนี่ยนะครับก็จะมีผลตามกฎหมายนะฮะก็คือถือว่าสิ้นสุดลงนะเรื่องนี้นะฮะมีประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับในมาตรา 1501 นะครับเขียนเอาไว้นะครับว่าการสมรสย่อมสิ้นสุดลงด้วยความตายนะครับการหย่าหรือศาลพิพากษาให้เพิกถอนก็จะเห็นว่ามีอยู่3กรณีเท่านั้นนะครับที่ทะเบียนสมรสจะสิ้นสุดลง1คือความตายนะฮะ2คือการหย่านะฮะ3ศาลสั่งให้เพิกถอนก็คือฟ้องหย่าแล้วศาลมีคำสั่งนะฮะในกรณีที่ถึงแก่ความตายนะครับตุยไปเรียบร้อยเนี่ยทะเบียนสมรสเนี่ยถือว่าสิ้นสุดนะครับไม่ต้องไปทำอะไรนะไม่ต้องไปจดทะเบียนหย่าหรืออะไรเพิ่มเติมนะฮะถือว่าสิ้นสุดลงด้วยผลของกฎหมายนะครับผมเอาล่ะถ้าเห็นว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ